สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้กันหน่อยนะฮะสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ ถือว่ามีข่าวของเฟรงกี้เดยองครับมาอัปเดตหน่อยเขาเนี่ยได้ออกมาแฉว่าโดนประธานบาร์เซโลนาอย่างโจลาปอต้าเนี่ยบีบให้ย้ายทีมนะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะนะครับอืมมาฟังกันหน่อยนะครับโดนบีบยังไงแต่ผมก็ยังไม่ย้าย ต้องบอกว่าเฟรงกี้เดยองครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาไม่เคยมีความคิดเลยที่อยากจะย้ายไปเล่นให้กับแมนยูแม้ว่าจะโดนถูกกดดันหลายทิศทางรวมถึงจากประธานสโมสรตัวเองด้วยนะครับก็คือโจลาปอต้า ทางเฟรงกี้เดยองเองครับกองกลางบาร์เซโลนาก็ได้เปิดเผยว่าเขาตั้งใจเอาไว้แล้วตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วว่าจะค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูต่อแม้ว่าจะถูกโจลาปอต้าเนี่ยบีบให้ย้ายทีมก็ตามทีเถอะ มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างเดยองครับตกเป็นข่าวว่าถูกหมายตาจากแมนยูอย่างมากเพื่อจะเอามาเป็นแกนหลักในทีมยุคปัจจุบันของเอริกเจนฮากที่คุมแมนยูอยู่นะครับ เอริกเจนฮากเนี่ยเป็นเจ้านายคนเก่าครับที่เคยปลุกปั้นเฟรงกี้เดยองมาตั้งแต่สมัยอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วในรายงานข่าวนะก็ยังบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยทางบาร์เซโลนาต้องการขายเฟรงกี้เดยองออกเพื่อปรับปรุงเรื่องสถานะทางการเงินของสโมสรเองแต่ทางเฟรงกี้เดยองครับแสดงจุดยืนว่าไม่อยากย้ายทีมทำให้บาร์ซ่าเนี่ยต้องใช้คันโยกทางเศรษฐกิจหลายครั้งเพื่อที่จะเอาตังมาให้ชาบี้เนี่ยเสริมทัพในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับ ทางด้านของเฟรงกี้เดยองครับได้ออกมาพูดกับรายการ Ziggo Sport นะครับเขาบอกว่า
เออผมนิ่งมากผมตัดสินใจแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคมว่าผมอยากจะอยู่ต่อ ความคิดของผมไม่เคยเปลี่ยนไปเลยตลอดช่วงที่ผ่านมานี้ผมยังนิ่งอยู่เหมือนเดิม แต่แล้วก็อย่างที่พวกคุณรู้ว่าความกดดันมันเริ่มจะมาใช่แล้วจากทั้งหนังสือพิมพ์จากทั้งท่านประธานและจากทุกทิศทุกทางเลยถ้าจะให้พูดจริงๆน่ะแต่ผมอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อดังนั้นมันเลยไม่เคยทำให้ผมสับสนเลยแล้วกัน
โอ้โหอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของเฟรงกี้เดยองที่มีต่อบาร์เซโลนานะครับยังไงเขาก็แสดงจุดยืนว่าผมเนี่ยไม่อยากย้ายทีมต่อให้ท่านประธานโจลาปาต้าเนี่ยจะบีบให้ย้ายทีมก็ตามทีเถอะ โอ้แต่เหมือนมีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยในเดือนมกราคมหรือว่าตลาดหน้าหนาวนี่บาร์เซโลนาเตรียมที่จะโละเขาขายออกเหมือนกันนะครับต้องมาดูว่าอนาคตของเฟรงกี้เดยองจะเป็นยังไงต่อตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงตัวจริงสักเท่าไหร่นะครับเขาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจที่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมสำคัญสำคัญจากชาบี้นันเดสนะฮะ โอ้โหแมนยูยังอ้าแขนรออยู่หรือเปล่านะครับต้องมาตามดูกันหน่อยนะครับ